วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนตามเคยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยีน แอดยีนหรือว่ายีน ชาแนลนะคะพี่น้อง วันนี้ยีนก็จะพามาพบกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวจะพี่น้องจ๋า สูตร1เม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่16เดือน3ปี64นะคะ กับแนวทางนะคะ มาชมแนวทางวันที่16ก่อนเนาะว่า วันที่16แนวทางออกตัวไหนเนาะว่ายีนจะเจาะเข้าไหมคะตัวเด่นจะมาหรือไม่มานะคะ ดูยีนเน้นรอบให้พิเศษกับปกติ แต่ก็ยังเป็น3น้อยอยู่นะคะก็ยังเป็นฮานอย3น้อยนะคะ ยีนให้เด่น6ตัวเดียวเนาะถ้าใครชอบวิ่งได้รูดได้6มาตัวเดียวจริงๆนะพี่น้องจ๋าแต่มารอบ VIP นะ ยีนไม่ได้เน้น VIP ให้นะคะ นี่ถ้ามันหลุดไปอยู่ VIP แล้ว เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่เขามาปกติมาพิเศษ กับปกติมาติดกันแล้วเขาก็จะหลุดไปอยู่ VIP จะหลุดไปอยู่ VIP สักพักหนึ่ง หลุดอยู่ VIP สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมาปกติจะเป็นน้องจ๋าสำหรับสูตร1เม็ดเดียวของยีนเนาะ ยีนสังเกตดูนะก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ที่จริงสูตรที่ยีนทำให้นี้ก็จะอยู่ประมาณพิเศษกับปกติประมาณนี้เนาะ แต่บางครั้งก็หลุดไปอยู่ถึง VIP จริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ วันนี้มา VIP เนาะ26เจาะได้62นะคะ ดูที่เขาเน้นจนหมดตัวเลยอะ เหลือไว้ตัวเดียวพี่น้อง แต่ยีนก็เน้นตลอดเนาะว่าถ้าตัวเดียวนี่ รูดอย่างเดียวจะพี่น้องจ๋ารูดอย่างเดียวเนาะ แต่สูตร2กับสูตรวัดใจเขาก็มาเนาะเมื่อวาน สูตรวัดใจกับสูตร2เขาก็มาดีเนาะเมื่อวาน เดี๋ยวให้ชมสูตร2นะคะ สูตร2ยีนที่จริงยีนให้ตัวเดียวเนาะก็ให้วิ่ง ให้ตัววิ่ง2ตัวหนึ่งแล้วก็ให้เด่น4แต่ยีนก็ บางคนเขาชอบแบบ2ตัวเนาะแต่ยีนไม่ได้เจาะให้นะคะยีนรูดให้เลยแต่ยีนเน้นที่4นะคะ แต่ยีนเน้นรอบพิเศษกับ VIP เนาะสูตร2แต่ที่จริงสูตรนี้ที่จริงนะ ก็จะอยู่ประมาณพิเศษกับปกตินะคะ ส่วนน้อยที่จะหลุดไปอยู่ VIP นะคะแต่ก็มีนะคะเพราะว่า3นอยยังไงมันก็ต้องมีทั้ง3นอยจ้ะไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะ ก็พิเศษมั่งปกติมั่ง VIP มั่งเนาะแต่ที่เน้นให้คือ4เนาะ ก็ มารอบปกตินะคะ4ส่วนสูตร2เนาะ มา54รอบปกติยีนเจาะได้45นะคะถ้าใครตามสูตร2เนาะ พิเศษไม่มาก็ต้องปกติแต่ยีนอันนี้ยีนเน้นรอบให้ชมพิจารณาดูนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ไหม ส่วน2ที่ยีนแถมให้เนาะอันนี้มา VIP ตรงๆนะคะ2 2 6กับ26นะคะ ให้ปกติกับ V เขามา V นะคะถ้าใครตามเมื่อวานเนาะช่วง V ถ้าใครตาม V ตาม V เพราะว่า4 4เข้ามาปกติแล้ว V 2เขาหลุดมา V เนาะ ส่วนสูตรวัดใจก็ สูตรวัดใจตั้งแต่ยีนให้ตัวเดียวเนาะ2วันแล้วที่ยีนให้ตัวเดียว2วันแล้วแต่ให้ตัวเดียวเนาะแล้วก็ให้วิ่ง6ก็มาหนุนพิเศษให้วิ่ง6ตัวเดียวมาตัวเดียวจริงๆเมื่อวาน6อ่ะ อันนี้ให้เด่น5เนาะให้เด่น5แล้วก็รูดให้เลยแล้วก็เจาะเน้นให้นะคะอันนี้57มารอบ พิเศษแต่ยีนบอกว่าตัวเดียวคือรูดเลยนะจ๊ะพี่น้องรูดกันไว้ดีกว่าแก้เนาะเพราะว่าให้ตัวเดียว ไม่ได้ให้ตัวอื่นเลยไม่ได้ให้ตัวอื่นได้ให้ตัวเดียวเน้นๆอันนี้คือให้ ตัววิ่งเฉยๆแต่ใครชอบเนาะ ก็ ให้5ก็รูดดีกว่าแล้วพี่น้องรูด มารอบแรกเราก็ โอเคแล้วมารอบแรกเนาะ มารอบแรก แล้วก็ตัวที่เน้นก็มารอบปกตินะคะยีนให้พิเศษกับปกติ2รอบเนาะ รอบปกติก็มา53 54นะคะนี่54 53รอบพิเศษรอบพิเศษมา57ตรงๆ ถ้าใครได้สูตรวัดใจไปเมื่อวานก็คงจะโชคดีกันนะคะ อันนี้ก็จะมาตามสูตรหนึ่งมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมเนาะพี่น้องแต่เมื่อวานไทยเข้าอยู่นะคะ สูตรแรกเลยสูตรวัดใจที่ยีนลงให้วัน หลังจาก งวดวันที่1ออกไปเนาะงวดที่16ยีนก็ทยอยลงให้เลยลงให้สูตรแรกเลย มาอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าใครตาดีแถมยีนเน้นให้แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะแต่ยีนเน้นให้ นะคะเน้น1ให้ว่าชอบ1นะคะ แต่ยีนไม่ได้ติ๊กเน้นให้เนาะแต่บอกว่าเน้น1ก็ไปรับชมรับฟังย้อนหลังดูได้นะคะเดี๋ยวจะลงสูตรวัดใจ ไว้ให้ชม ก่อนใครเลยนะคะเดี๋ยวจะลงสูตรวัดใจของแนวทางรัฐบาลไทยให้ชม ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวสูตรเม็ดเดียวสูตร2ก็จะตามมาเนาะเดี๋ยวจะลงสูตรวัดใจไว้ให้ชมก่อนนะคะ มา19นะคะดูเป็นเน้น16 16กับ19ตีลังกาเนาะพี่น้องนี่3ตัวก็422เนาะนี่ได้413พี่น้องโอ้เฉียดเนาะ เสียดาย3ตัวให้2ชุดเอง วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตร1ให้พี่น้องเนาะ ได้รับชมรับฟังกันต่อนะคะ สำหรับสูตร1สูตร1ยีนก็ได้เตรียม คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สูตร1นี่ ยีนได้คำนวณเรียบร้อยแล้ว คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ ให้0ตัวเดียวนะคะวิ่งก็ถ้าวิ่งก็ตัวเดียวถ้ารูดก็ตัวเดียวนะคะพี่น้องคะ ดูยินจะเน้นเหลือไว้ทำไมตัวเดียวนี่รูดอย่างเดียวจะพี่น้องจ๋าจะเน้นทำไมตั้ง9ตัว เขาว่าไม่เน้นแล้วแบบนี้เนาะพี่น้อง ให้พิเศษกับ VIP นะคะอันนี้คือชมเป็นแนวทางนะคะชมพิจารณาดูนะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนให้ไหม แต่ที่จริงแล้วก็เป็นสามนอยที่จริงที่ ถ้าจริงๆแล้วก็ต้องพิเศษถ้าพิเศษไม่มาก็ต้องปกตินะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะอันนี้คือเน้นให้ ว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้ไหมจะมา VIP ไม่ศูนย์ เพราะว่าพิเศษก็มีสิทธิ์มานะคะศูนย์มีสิทธิ์มาทุกรอบนะคะมีสิทธิ์มาทุกรอบพิเศษปกติ VIP ก็มีสิทธิ์มานะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์มานะเพียงแต่เน้นรอบให้พิจารณาดูบางท่านก็ นี่ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเนาะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็แคปไว้ได้นะคะยีนจะตั้งไว้ให้แคปสักพักหนึ่งเนาะ นี่ก็เจาะมาให้เรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอหรือจดใส่กระดาษไว้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าศูนย์จะมาไหมเนาะวันนี้ ต้องรอลุ้นจ้ะพี่น้องจ๋ารอลุ้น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 ไปด้วยกันจ้า แคปไว้นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่เนาะก็ฝากกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า